สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลช่องที่เพื่อนๆคุ้นเคย และติดตามกันอย่างเหนียวแน่นวันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษ ที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆและสกู๊ปในวันนี้ก็คือ ห้า ประเด็นก่อนศึกแดงเดือด สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เกมที่แฟนบอลทั่วโลกต่างรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นในคืนวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย เมื่อลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือด ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความดุเดือดของสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก ในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลับต้องเผชิญกับปัญหาหนักหน่วง จากฟอร์มที่ไม่สม่ำเสมออย่างไรก็ตามศึกนี้ไม่ใช่เพียงการชิงสามแต้ม แต่ยังเป็นการต่อสู้ของศักดิ์ศรีเรามาดู ห้า ประเด็นสำคัญก่อนเกมนี้กัน ประเด็นแรกต้อนรับโค้ชใหม่ในศึกแดงเดือดครั้งแรกของรูเบน อโมริม ศึกแดงเดือดครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองโค้ชจะได้เผชิญหน้ากันในเกมสุดคลาสสิก อาร์เนอร์ สล็อตของลิเวอร์พูลได้สร้างทีมที่เล่นเกมรุกดุดัน และรักษาฟอร์มการเล่นได้คงเส้นคงวาขณะที่รูเบน อโมริมของแมนยูยังคงอยู่ในช่วงปรับจูนทีม โดยเฉพาะกับปัญหาเกมรับที่เสียประตูไปถึง ยี่สิบเก้า ลูกในฤดูกาลนี้ สล็อตจะสามารถพาลิเวอร์พูลเดินหน้าไล่ล่าชัยชนะได้อีกครั้งหรืออโมริมจะสร้างความประหลาดใจในแอนฟิลด์ ศึกนี้จึงเป็นการวัดกึ๋นของทั้งสองกุนซืออย่างแท้จริง ประเด็นที่สองสถิติการพบกัน จากการพบกันทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นัดที่ผ่านมาแมนยูชนะ เจ็ดสิบ นัดขณะที่ลิเวอร์พูลชนะ หกสิบสาม นัด และเสมอกัน ห้าสิบสี่ นัดอย่างไรก็ตาม ในการพบกันครั้งล่าสุด เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มแมนยูถึง สาม ประตูต่อศูนย์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งเป็นการคุมทีมโดยเอริกเทนฮาก ลิเวอร์พูลหวังจะเก็บชัยชนะในบ้านเพื่อขยับเข้าใกล้แชมป์ ในขณะที่ฝั่งปีศาจแดงต้องการลบฝันร้ายจากการพ่ายแพ้ในครั้งก่อน ประเด็นที่ สาม ฟอร์มที่สวนทาง ลิเวอร์พูลร้อนแรงแมนยูต้องเร่งแก้ไข หงส์แดงยังคงครองจ่าฝูง ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมชนะ สิบสี่ นัด จาก สิบแปด เกมยิงเฉลี่ย สองจุดห้า ประตูต่อเกม และเสียประตูเฉลี่ยไม่ถึง หนึ่ง ลูกต่อเกมขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมีปัญหาใหญ่ ทั้งเกมรุกที่ยังไม่เฉียบคมและเกมรับที่เปราะบาง แมนยูจะสามารถพลิกสถานการณ์จากฟอร์มย่ำแย่ได้หรือไม่ หรือฟอร์มร้อนแรงของลิเวอร์พูลจะเป็นตัวชี้ขาดในเกมนี้ ประเด็นที่สี่การดวลกันของซาร่ากับดิยันโล โมฮัมเหม็ดซาร่ายังคงเป็นหัวใจหลักในเกมรุกของลิเวอร์พูล ด้วยการทำไปแล้ว สิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลนี้เขาจะเป็นตัวอันตรายที่แนวรับของแมนยูต้องระวังอย่างยิ่ง ในฝั่งของแมนยูอามัดดิยันโลคือผู้เล่นที่กำลังได้รับความหวังจากแฟนบอลแม้จะไม่โดดเด่น เท่าซาร่าแต่เขาแสดงศักยภาพด้วยการแอสซิสต์หกครั้งและอาจเป็นตัวพลิกเกมก็ได้ ประเด็นที่ ห้า บรรยากาศในแอนฟิลด์ที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน เกมแดงเดือดที่สนามแอนฟิลด์มักเต็มไปด้วยบรรยากาศที่กดดันและทรงพลังลิเวอร์พูลมีสถิติเกมเหย้าที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้และเสียงเชียร์จากแฟนบอลอาจเป็นแรงผลักดันสำคัญ ในขณะเดียวกันแมนยูต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าพวกเขายังเป็นคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อแม้สถานการณ์ในฤดูกาลนี้จะไม่เป็นใจให้ก็ตาม และศึกแดงเดือดปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อสามแต้ม แต่เป็นการต่อสู้ของสองสโมสร ที่มีประวัติศาสตร์และศักดิ์ศรีอันยาวนานลิเวอร์พูลที่กำลังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องการสร้างความมั่นใจด้วยการเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังใช้เกมนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เกมนี้ที่แอนฟิลด์จะเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกจากแฟนบอลทั้งสองฝ่าย และทุกคนต่างรอคอยคำตอบว่าใครจะเป็นผู้คว้าชัยในศึกแดงเดือดครั้งนี้ สำหรับสกู๊ปข่าวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบสกู๊ปข่าวแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ